สวัสดีครับลุงเอกพากินน้ำมะพร้าวครับ มะพร้าวอยู่สวนหลังบ้าน อากาศร้อนครับ โอ้ย อากาศร้อนๆครับ กินน้ำมะพร้าวแก้ร้อน หน่วยนี้เป็นละ โอ้ย น้ำทะลักเลยครับ ครับ อ่อนขนาด ใส่ได้สอนหาสอนกัน เทเลยครับ เทเลย <coughs> เปลือกมันเหี่ยใส่ครับ เรียบร้อยครับสองหน่วย ไปเอาน้ำแข็งครับต่อไป นะครับน้ำมะพร้าวใส่น้ำแข็งเข้าไปครับ ทิ้งไว้สักระยะครับเดี๋ยวกลับมากิน รับรองเย็นเจี๊ยบ คลายร้อนได้ครับ สวัสดีครับ